ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับทางการแมนซิตี้จับสเตฟานออเตกาต่อสัญญา เหนียวไม่แพ้มือหนึ่งแมนซิตี้ตอบแทนผลงานสเตฟานออเตกาด้วยการให้สัญญาฉบับใหม่ถึงปี สองพันยี่สิบหก หลังจากโชว์ฟอร์มได้เยี่ยมในช่วงทำหน้าที่แทนเอเดซอนแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสี่สมัยซ้อนประกาศยืนยันจับสเตฟานออเตกาผู้รักษาประตูมือสองชาวเยอรมันต่อสัญญาเฝ้าเสาในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมออกไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วออเตกาในวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายมาจากอาร์มิเนียบีเลเฟลมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเวลาลงเฝ้าเสาแทนเอเดซอนโกมือหนึ่งโดยฤดูกาลที่แล้วเขาลงเล่นไป ยี่สิบ นัดในทุกรายการมีส่วนช่วยเซฟสำคัญจนพาเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สี่ สมัยซ้อนนายด่านเลือดเบียร์ที่ลงเล่นให้กับทีมไปแล้วทั้งหมด สามสิบสี่ นัดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัยนะครับโดยเขาเผยหลังจากต่อสัญญากับทีมว่าผมดีใจที่ได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปอีกนี่คือสโมสรที่มอบทุกสิ่งที่เราต้องการให้กับนักเตะเพื่อที่จะทำให้เราทำงานออกมาได้อย่างดีที่สุดในทุกๆวันผมรู้สึกมีแรงบันดาลใจและความท้าทายและผมก็พัฒนาขึ้นในฐานะผู้รักษาประตูนับตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่เมื่อสองปีที่แล้วครอบครัวของผมลงหลักปักฐานอยู่ที่อังกฤษแล้วและผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่การบรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่หมายความว่าตอนนี้ผมสามารถมีสมาธิไปที่ฤดูกาลหน้าและฤดูกาลต่อไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออเตกากล่าวทิ้งท้ายนะครับ ชูสละครับรายแรกมาแล้วเลเวอร์คูเซ่นประกาศเซ็นแนวรับดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเสริมทัพเรียบร้อยแล้วล่าสุดจัดการสอยตัวเชอร์นูเอลเบโลเซียนประกันหลังอนาคตไกลมาจากแรนส์ด้วยค่าตัว หกร้อย ล้านบาทนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสโมสรแชมป์ไร้พ่ายจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวเชอร์นูเอลเบโลเซียนเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากแรนส์อย่างเป็นทางการแล้วถือเป็นการเสริมทัพรายแรกของห้างขายยาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยดาวเตะวัย สิบเก้า ปีซึ่งจะได้สวมเสื้อหมายเลข สี่สิบสี่จะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นไบอารีนาเป็นเวลา ห้า ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ราว สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเบโลเซียนลงเล่นให้กับแลนส์รวมทุกรายการ ยี่สิบเจ็ด นัดและทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับ ชูเสื้อแล้วครับพร้อมลุยเมืองมักกันโอลิวิเยชิรูเซนซบ แอล เอ เอฟ ซี เรียบร้อย โอลิวิเยชิรูหัวหอกจอมเก๋าของ เอ ซี มิลานเซ็นสัญญากับ แอล เอ เอฟ ซี เรียบร้อยภายหลังจากที่นักเตะประกาศอำลาลอสโซเนลี่ได้ไม่นานชิรูกองหน้าดาวดังชาวฝรั่งเศสของสโมสรปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลานจะหลดปากกาสัญญากับ แอล เอ เอฟ ซี ทีมดังจากศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหัวหอกเฟรนช์แมนในวัย สามสิบเจ็ด ปีจะย้ายซบ แอล เอ เอฟ ซี แบบไร้ค่าตัวหลังจากหมดสัญญากับปีศาจแดงดำในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้โดยชิรูสัญญากับยักษ์ใหญ่แห่งรัฐแคลิฟอร์เนียจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับชิลูลงเล่นให้กับ เอ ซี มิลานไป สาม ฤดูกาล หนึ่งร้อยสามสิบ นัด กดไป สี่สิบแปด ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์ ชูซะแล้วครับทางการเลสเตอร์ซิตี้จับเจมี่วาร์ดี้ต่อสัญญาคัมแบ็กพรีเมียร์ลีก ได้ลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่ออีกครั้งสำหรับเจมี่วาร์ดี้เมื่อจัดการต่อสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ไปจนจบฤดูกาลหน้ามั่นใจตัวเองยังมีดีแม้จะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็ตามเลสเตอร์ซิตี้ทีมน้องใหม่หน้าเก่าจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันจับเจมี่วาร์ดี้กองหน้ากัปตันทีมต่อสัญญาให้ค้าแข้งในถิ่นคิงพาวเวอร์ออกไปเป็นที่เรียบร้อยจนกระทั่งจบซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า โดยหัวหอกวัย สามสิบเจ็ด ปียังคงทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากฤดูกาลที่แล้วยิงไป ยี่สิบ ประตูในทุกรายการและกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลเป็นอันดับ สาม ของสโมสรหลังจากกดประตูรวมกันแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลูกวาร์ดี้ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป สี่ร้อยหกสิบสี่ นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากฟลีตวูดทาวน์เมื่อปีโดยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ คอมมูนิตี้ชิลด์และแชมเปี้ยนชิพอีก สอง สมัยนะครับทั้งนี้วาร์ดี้เผยหลังจากต่อสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ว่าผมดีใจกับจำนวนประตูที่ผมทำได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ผมรู้สึกว่าผมยังทำประตูได้มากกว่านี้ผมยังดูแลตัวเองและผมพูดเสมอว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขตอนนี้ขาของผมยังรู้สึกสบายดีดังนั้นผมจึงขอเดินหน้าต่อไปจนกว่าขาของผมจะบอกว่าพอแล้วมันจบแล้วมันจะต้องมีสักวันหนึ่งแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้พวกเราตั้งตารอพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่และดูว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือลีกที่ดีที่สุดในโลกนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการในการเล่นฟุตบอลของคุณวาร์ดี้กล่าวทิ้งท้ายนะครับ ชูเสียแล้วครับทางการเชลซีคว้าตัวโทซินอาดาราบิโอโยร่วมทัพ เชลซีได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพรายแรกในยุคของกุนซือเอนโซมาเลสกาหลังจากดึงโทซินอาดาราบิโอโยมาจากเจ้าสัวน้อยฟูแล่มแบบไม่มีค่าตัวนะครับเชลซีสโมสรชั้นนำจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวโทซินอาดาราบิโอโยประกำลังจอมแกร่งเข้ามายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างเป็นทางการแล้วโดยกองหลังชาวเมืองผู้ดีในวัย ยี่สิบหก ปีย้ายมาอยู่กับเชลซีแบบไม่มีค่าตัวและสัญญากับสิงห์บลูส์เป็นเวลา สี่ ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด โดยจะเริ่มงานกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เลยหลังจากที่เขาหมดสัญญากับฟูแล่มนะครับทั้งนี้โทซินเผยหลังจากสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ว่าเชลซีเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และนี่คือช่วงเวลาเติมเต็มวัฏจักรสำหรับผมผมเกิดห่างจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แค่สามไมล์เท่านั้นผมรู้สึกตื่นเต้นมากและรอคอยจะช่วยผลักดันสโมสรให้ไปในทิศทางที่เราต้องการไม่ไหวแล้วสำหรับโทซินเติบโตมาจากทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ไม่สามารถแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้าก่อนจะโดนส่งมาให้กับเวสต์บรอมิชอัลเบียนและก็แบล็กเบิร์นโลเวอร์สยืมตัวใช้งานในปี สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า และ สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ตามลำดับจากนั้นโทซินอาดาราบิโอโยก็ย้ายไปเล่นให้กับฟูแล่มเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมโดยลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป หนึ่งร้อยสิบเก้า นัดและทำได้ ห้า ประตู ชูเสื้อแล้วครับเตียโก้ซินวาเปิดตัวซบฟลูมิเนเซ่ทีมเก่าในลีกบ้านเกิด เตียโก้ซินวานักเตะจอมเก๋าชาวบราซิเลียนเปิดตัวย้ายซบฟลูมิเนเซ่ทีมเก่าที่บ้านเกิดไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากโลดแล่นในฟุตบอลยุโรปมาเป็นเวลานานเตียโก้ในวัย สามสิบเก้า ปีเพิ่งหมดสัญญากับเชลซีตัดสินใจย้ายกลับไปเล่นให้ทีมที่ตนเคยเล่นสมัยเป็นเยาวชนและทีมชุดใหญ่ระหว่างปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า โดยการย้ายกลับมายังถิ่นเก่าครั้งนี้ดาวเตะชาวบราซิลจะใช้เวลาเรียนรู้งานโค้ชไปด้วยเพื่อปูทางหลังจากแขวนสตั๊ดเร็วๆนี้เตียโก้ซินวาเริ่มเล่นในระดับเยาวชนกับฟลูมิเนเซ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก่อนย้ายไปเล่นในกับ อาร์ เอส ฟุตบอล และได้รับโอกาสเล่นในกับทีมชุดใหญ่ที่นี่เมื่อปี สองพันสอง จากนั้นพเนจรไปอยู่กับยูเวนตูเด้เมื่อปี สองพันสี่ และข้ามไปเล่นลีกยุโรปกับปอร์โตบีในลีกโปรตุเกสระหว่าง สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ดินาโมมอสโก สองพันห้า ถึง สองพันหก ก่อนจะถูกฟลูมิเนเซ่ยืมกลับไปใช้งานในปี สองพันหก และซื้อขาดในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า จากนั้นย้ายไปอยู่เอซีมิลานในอิตาลีระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ปารีสแซงต์แชร์กแมงในฝรั่งเศส สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบ และปิดท้ายกับเชลซีในอังกฤษระหว่าง สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหวนกลับมาซบทีมเก่าในท้ายที่สุด ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม